โอ้โห
ขอดูก่อนนะ
เธอ พิจารณา
ปากหวานเหลือ
แจ๋วเว้ย
หัวใจฉันได้ไหม
เกิน
ไอ้ลันแจ๋วเว้ย มึงเคลียร์ปุ๊บมึงจิกหัวปี้เลยนะไอ้ลันนะทำให้ไก่แจ้วัดเลย ลุยเลยไอ้ลันสวยๆอย่างเงี้ย ดึงเข้าคณะให้หมด
ยิ้มหวานหวาน
ให้เหลือเมียไอ้ตั๊กคนเดียว
จะเหลือกูทำพี่อะไรล่ะ
เกี่ยวกับอานนท์ สวยๆไปของเรา
มึงจะมายกสมบัติให้กูหรือไงล่ะ
พี่เอาหัวใจ มาให้พิจารณา ตรวจดู ก็จะรู้ว่า หัวใจ พี่ใหม่หรือเก่า มีบุบสลาย เสียหายส่วนใดหรือเปล่า หรือมีรอย แตกร้าวติดทากา หลอกตาตรงไหน
สี่ห้องหัวใจ น้องนี้ยังคงไม่เอี
หวานเจี๊ยบ
ยม เป็นใจแท้ ไม่ใช่ใจเทียมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมลวดลาย
เดี๋ยวดูของกู
เด็กทอไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอยู่แล้ว
มีแต่ความรักเปี่ยมล้นจนเต็มห้องใจ น้องยินดีมอบให้
ทำไมคะ
โปรดรับไว้พิจา
หอมแล้วอ่ะ
ไม่ธรรมดานะเพื่อนพี่เนี่ย
รณา
ยาวถึงกระเดือกแล้ว
เมื่อไร
อะไรยาว
จะรัก
เมื่อไร ไม่รู้
หรือมีแฟนอยู
แจ๋ว
่ ก็จงให้รีบตอบมา
น้องนี้ยังโส
โสดจริงเหรอ
ด ได้โปรดจงคิดเมตตา ช่วยสละเวลาพิจารณา หัวใจให้ท
สอนมาดีนะแกเนี่ย
ี
สวยมันแม่หล่อมันพี่
พี่เอาหัวใจ ฝากไว้เพื่อรอคำตอบ
น้องพร้อมให้พี่ทดสอบ
เฮ้
ข้างในห้องหัว
ย ไอ้หลาน เฮ้ย
ใจ
เริ่มดูดน้ำหนวกกันแล้ว
จะอยากให้น้อง ยังมองเห็นค่าความดี พี่ก็พร้อมจะมอบชีวิต ถ้าคนดี พิจารณา
ขอเสียงปรบมือแรงใจสักครั้งสิครับแฟนจ๋า
เอาแล้ว
เฮ้ยไอ้หลันไอ้หลันไปแล้วชัยโย น้องฉันมีเมียแล้ว